ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์ทุกคนเราวันจันทร์9โมงเช้านะครับมีทั้งการแจกฟรีต่างๆนะครับแล้วก็แพ็คนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาถึง 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็มีอะไรกันบ้าง เรามาดูการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่อย่างแรกทุกคนคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมทุกคนต่อด้วยในส่วนของ Carnival Campaign นะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับรับฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทองเลยด้วยกันนะครับ และต่อมาคือทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างทุกคนก็เริ่มที่แพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Big Time AC Milan นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยสำหรับวันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับ เช่นเดียวกันกับแพ็คของ Epic National Guardian ทุกคนอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็คือหมดอายุไป 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับ และสำหรับแพ็คที่เข้ามาใหม่ก็คือมีทั้งหมด 2 แพ็คด้วยกันนะครับ แพ็คแรกเป็นแพ็คของ Epic Spanish Attacker ทุกคนก็นำทัพโดยหลุยส์กาเซียทุกคนซามูราโน่นะครับแล้วก็รุดฟานิเตอรอยนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับอันนี้คือแพ็คแรกนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับสำหรับแพ็คของ Epic La Liga สเปนนะครับ และต่อมาแพ็คที่ 2 คือแพ็คของ Epic ของ Full Team คนหรือว่าเป็น Full Team ของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็มีทั้งลอตาโรมาติเนสทุกคนคาฮาโนกูนะครับแล้วก็มีเดไวนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีนักเตะที่ให้แลกฟรีด้วย eFootball Point เพิ่มเติมอีก1คนนะครับสำหรับแพ็คนักเตะวันพรุ่งนี้นะครับก็คือถูกเพิ่มเข้ามา 2 แพ็คตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็แพ็คนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ และต่อมาทุกคนเรามาไล่เรียงทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันพรุ่งนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็คือ สำหรับอีเวนต์ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆคนแล้วก็การแจกทองฟรี 50 ทอง หรือว่าเป็นอีเวนต์ที่มีการแจกทองฟรีนะครับ รวมไปถึง Daily Game ทุกคนอันนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่พลาดนะครับก็คือรอรับฟรีไอเทม Change Deal การเปิดตำนานฟรีครั้งที่ 3 กันได้เลยนะครับเพราะว่ามันครบกำหนดแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังยิงไม่พลาดนะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของการแจกฟรีอีก 500 eFootball Point คนอันนี้ก็มีการแจกฟรีทุกคนเลยเหมือนกันนะครับ ก็ใครว่างๆอย่าลืมเข้าไปรับของฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรี 500 eFootball Point นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.